สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพี่น้อง ได้มาอีกแล้ว อึ่งไข่ อุ้ย ฮ้อน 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 เบิ่งเด้อไข่ อุ้ย สดๆ เลยพี่น้อง นี่ ได้มาสดๆ เลย มันจะไข่ดำๆ เลยพี่น้อง อุ้ย แล้วก็จุ่มเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แจ่ว มันแฮง อึ่งไข่ ผมไม่เปื่อยเลย มันสดพี่น้อง มันใหม่ๆ โอ้ย ฮ้อน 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 เบิ่งเด้อ ฮ้อนน่ะ อุ้ย เบิ่งเด้อ น่ะ โอ้ มันเปื่อย มันเปื่อย ใส่ใบมะขาม ใส่ข่าอ่อน ช่วงนี้ฤดูอึ่งนะพี่น้องเด้อ <laughs> อึ่งน้อยๆ เนี่ย อึ่งบ้านเนี่ยพี่น้อง อึ่งบ้านเฮาได้มาไต่เอานะครับ อึ่งไต่แบบใหม่ๆ เลย มันได้มาบ่หลาย มันกิโลกว่าๆ น่ะ ไข่นะ เนี่ย พี่ให้เบิ่งทุกตัวเลยก็ได้ ฮ้อน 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 เบิ่งพี่น้อง นะ ถูกไปย่อยเลย ฮ้อน อึ่งใหม่ อึ่งน้อย ยำมาพี่ แจ่ว ต้องคักพี่น้อง <laughs> คักขนาดปะ ตัวน้อยก็ยังไข่ กระดูกอ่อนพร้อม โอ้ เบิ่ง ตัวน้อยๆ ว่าไข่บ่ ไข่อยู่ ไข่น้อยหนึ่ง <laughs> ไข่น้อยหนึ่งพี่น้อง ขาอ่อนพี่น้อง เบิ่ง <laughs> จ้ำลงไป จ้ำแจ่วลงไปพี่น้อง มีหลายๆ คนถาม บอกว่า คือยำได้ อึ่งตัวน้อยมันสิกระดูกอ่อน มันบ่คือกบเด้พี่น้อง กบนี่มันสิกระดูกแข็ง อึ่งก็คือเขียดล่ะ กระดูกมันอ่อน มันยำได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นนำแข้ว <laughs> บดอย่างเดียว นี่เบิ่ง ไข่ คือเป็นไงนะ เว้าเรื่องความแซ่บ อึ่ง อึ่งนี่ก็แซ่บพี่น้อง ผมว่าอึ่งเผาอยู่ แต่ว่าอึ่งปากขวด แต่ว่ามันตัวน้อย ตัวน้อยส่ำนี่เป็นอึ่งบ้านเฮามันสิแซ่บ ถ้าตัวใหญ่น่ะ อ้วนมันมาจากฝั่งลาวนะ มันตัวใหญ่ผมว่า กระดูกมันแข็ง ถ้ามันพอดีกิน ตัวน้อยส่ำเนี่ย พอดีเลย กัดก่อน มันแฮง ครับ คนถามว่า คือโมมเลย อึ่งฝนแล้งมันสิบ่มีแมงเม่า มันโมมมันค่ำเลยพี่น้อง น้องไรพี่น้อง เต็มหม้อ อึ่งผู้ นี่อึ่งผู้ คางดำๆ นี่อึ่งผู้ บ่มีไข่แน่นอน ตัวผู้เนาะ มัน แนะนำเลยว่า ใครกินอึ่งไข่ กินอึ่งไข่ตัวน้อยแบบนี้พี่น้อง มันจะแซ่บ อย่าค้ำพี่น้อง เปื่อย อย่าค้ำมัน ตัวผู้มันแห้ง มีรอยเป็นเด็ดครับ แซ่บของแท้เลย โอ้ อิ่มพี่น้อง เดี๋ยวค่อยไปกินอีกทีหนึ่งเด้อ มันว่าบ่เบิดได้สิกินอีกอยู่ โอ้ อึ่งเผา อึ่งตัวน้อยๆ อึ่งบ้านเฮา แซ่บของแท้พี่น้อง ใส่ข่าอ่อน ใส่ใบบักขาม แซ่บคือเก่า ขอบคุณนะพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ผู้ใดเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แหน่ เพื่อกำลังใจให้กันนะครับ แล้วก็ขอโทษขออภัยนำผู้ใดบ่กินอึ่งเนาะ แล้วก็ถ้ากินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่มีหยังหลาย เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ